สวัสดีค่ะ เจ๊อะนะคะ ผักเจ๊อะ ผักเจ๊อะนะคะ เป็นภาษาถิ่น ภาษาส่วย ผักเจ๊อะ ผักเจ๊อะ เอาไปกินดิบๆนะคะ ผักนี้มันจะมีรสชาติฝาดนิดนึงนะคะ แต่อร่อย ไปกินกับน้ำพริกปลาทูปลาร้า กินกับลาบ กินกับส้มตำ ได้หมด ค่ะว่ากินดิบๆนะคะ กินแบบนี้เลย อันนี้อยู่ใกล้กัน เดี๋ยววันหลังจะบอกว่ามันมีชื่อว่าผักอะไร นี่ตรงนี้นะคะ เอาหญ้าเนเปียมาปลูกไว้ ตรงนี้มันเป็นจุดที่น้ำท่วม น้ำหลาก ทำข้าวไม่ได้กินนะคะ ทำมาสองปีแล้ว ลงมือทำเองสองปีแล้วไม่ได้กิน ก็เลยเอาหญ้ามาปักเลย คลิปนี้พาเดินเก็บผัก ผักเจ๊อะ อันนี้ไม่ค่อยสวย มันไม่ค่อยสวย โอ้ แมงเยอะ พวกแมง พวกเพลี้ย หมดแล้วนะคะ มีแค่นี้แหละ ก็เก็บไปหลายรอบแล้ว มันก็เลยเหลือแค่นี้ ผักเจ๊อะ มันมีต้นใหญ่นะ แต่ว่าตัดทิ้ง ก็เหลือต้นเล็กๆ ต้นใหญ่ต้นสูง เอาไว้ก็เก็บ เก็บไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ตัดก็ดีแล้วนะคะ ข้าวมันจะได้สวยหน่อย มันก็แตก แตกหน่อออกมันไม่ได้ตาย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> ขออภัยค่ะ มัวแต่ หา มัวแต่ หาปุ่ม ปุ่มปิดกล้องอยู่นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ